ไอ้ก่อนขึ้นเลย
เร็วเร็วรีบขึ้นรีบขึ้นรีบ
ไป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 ไอ้ก่อนไอ้ก่อนนั่ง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 
มานั่งเลย
ไปดังแล้วดังแล้ว
ไอ้เอา กูเห็นคนมาเล่นอยู่เป็นพันเลยนะ1,300เลยนะ
รถไฟเหาะ
จริงรถไฟเหาะเชี่ยอะไรกูอยากรู้เหมือนกันมันคืออะไรเนี่ยเอ้ยอันนี้มึงทำอะไรอะ
ไปไปเหรอ
ไอ้ก่อนมันขึ้นได้ไงอะ
สวิตช์เจเนเรเตอร์คืออะไรอ่ะ
เออไปดู
แล้วกูให้กูทำอะไรเนี่ย
เอ้ยไอ้ที่นั่นตกไปได้ไงอ่ะ
กูไปดูมันได้ยังไงเนี่ยเอาไปกูไปหาดิกูซ้อนท้ายน้องคุกเลย
เอ้า
ทำไมไม่เห็นขับได้เลยอะไอ้เหี้ยรถแม่งหลอกควายแล้วมึงโดนแล้วไอ้ก่อน
นี่กดปุ่มกดปุ่มกดปุ่ม
อ๋อกดปุ่มอะเอากูกดแล้วกด E ให้เป็นสีแดงเหรอ
เออ
อ่ะแล้วไงต่อขึ้นเลยเหรอ
อันนี้ด้วยกดทุกอันอ่ะ
ไม่จะไปให้กูเลยไปดิกูกระเด้า
ไอ้นี่ไงได้แล้ว
กระเด้าอยู่เนี่ย กูกระเด้ารางอยู่เนี่ย
เนี่ยไปที่ก่อนไปที่ก่อน
เฮ้ยเอามา
ไปสองคันเลย
เฮ้ยสองคันเหรอเฮ้ยเอาคันนี้ดิ
ไปเลยไปเลย
อ่ะ มานี่เลยมานั่งได้สามคนวันนี้มานั่งสามคนดิ
ไอ้ไหนมันนั่งได้สองคนเลย
กูจะตูดแล้วก็ไม่รู้กูจะตูดแล้วมึงออกไปดิมึงหลบไปดิ
เฮ้ย เอาอันนี้ใครขับไอ้ก่อน
มึงไง
นี่กูเข็นมึงอยู่เนี่ยตอนนี้กูเข็นมึงอยู่
อ๋อกูขับเหรอโอ้ยเอาไอ้เหี้ยรถระเบิดเฉยเลย
ออกระเบิด
ชนชน
ใครชนตูดวะเฮ้ยสวยมากูไปแล้วไอ้เหี้ยได้ลาก่อนเพื่อนอย่าลืมตามมานะมันขับได้เร็วขนาดไหนไว้ก่อน
เฮ้ยมีรถตามหลังมึงด้วยบอสถ้ามึงช้ามึงโดน
เร็วๆอะต้องชะลอตอนทางโค้งวะ
ช้าอะไรไม่มีช้าโอ้ยไอ้เชี่ยก่อนไอ้ก่อนรถเร็วเกิน
โอเคไม่ได้ทันแล้ว
ต้องชะลอ
ไอ้เหี้ย
ดีครับ
มันตกรางได้ด้วยเหรอวะโอ้ย
อุ้ย
เฮ้ยที่ไงในที่สุด
ไอ้บอสมึงไม่รอเพื่อนรอฝูงเลยเหรอ
รอเนี่ยกูเบรกอยู่ไอ้ก่อนมาทันป่ะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วไปไปไป
มันคุกไปไหม
มาแล้วโอเคไอ้ไหนมาป่ะไหนมา
ไหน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 
ไม่กูมาอีกคันนึงนะ
โอเคได้มาเดี๋ยวกูค่อยๆขับนะ อะไรมันขำชี่อะไร
ปล่อยคนลงไปแล้ว
อ๋อโอเคมาเดี๋ยวกูค่อยๆขับไอ้นายยาไอ้สัตว์ไอ้นายทางโค้งเดี๋ยวกูเอาปืนยิงแม่งเลยไอ้เหี้ยเกมที่ดีมีปืนว่ากูหาก่อนดิไม่ปืนก็ไม้เอามาฟาดแม่งดิ
อืม
กูเริ่มไม่ไหวแล้วกูฝึกฝนอยู่เนี่ยขับชนแม่งเลยด้วยกันออกไปดิ
ชนเรื่อยๆชนเรื่อยๆชนเรื่อย
อ๋อได้อยู่เอา
ไอ้สวย
ๆเอาชิบหายแล้วกู
ไอ้เหี้ยรถมันติด
ไอ้บอสถอยหลังถอยหลังถอยหลัง
เอาถอยหลังกูพยายามถอยอยู่อ๋อเอ้ยเอา
ถอยเอ้ย
ชนอีกชนอีก
เสร็จกูเดี๋ยวเสร็จกูเอาไอ้เหี้ย
เอ้า
ทางโค้งต้องช้าๆนะ ทางโค้งต้องช้าๆหน่อย
โค้ง
เอ๊ะ
เฮ้ยไอคนนี้แม่งรถ
แรกก็ได้
กูไปแล้วไม่รู้ไอ้เหี้ยนายเจอกัน
พัง
มันมีจบปะวะเกมโอ้โหไอ้เหี้ยรางมันเยอะขนาดนี้เลยเหรอ
โอ้ไกลอ่ะ
ไอ้ก่อนมึงว่าทางโค้งโอ้โห
ดี
ตัวเอี้ยวเลยตัวเอี้ยวเลย
อุ้ยสวยสวย
ตัวเอี้ยวเลยใจเย็น
เจอกันทางโค้งใหญ่เจอกันทางโค้งใหญ่
โอเคเจอกันกูว่าเอ้ยรอบนี้กูมาดีนะรอบนี้กูมาดีอยู่นะ
ประมาณแปดประมาณแปดผมว่าประมาณ
โอ้โหก็ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้ว
อันนี้คือเหี้ยอะไรเนี่ยเดี๋ยวเบรก
แปด
อื
เบรกไม่อยู่แล้วเมื่อกี้กูเจอรถแม่งค้างอยู่กลางสะพานกูต้องทำไงอะไอ้
ม
เฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วย
เหี้ยไอ้นาย กูเหนื่อยเกมผีกูต้องมาเหนื่อยเกมเหี้ยดีไอ้สัส เฮ้ย
สวยของแรก
เฮ้ยตรงดี
กูว่าคันนี้ดีนะ
ตรงดีตรงดี
เอ้าเฮ้ยมันไปได้แล้วเหรอ
เฮ้
อุ้ยกูเกือบ
ย
เฮ้ยกูให้กำลังใจมึงอยู่นะเพื่อนนะทำได้นะทำได้นะเฮ้ยไอ้ไหนรอด้วยไอ้ไหนรอด้วยขอไปด้วยกูเบรก เบรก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 
เร็วๆที่กูชะลออยู่เอ้า
ไอ้บอสมาแล้วบอสตามมาแล้ว
โอเค เฮ้ยกูกำลัง ไปรอ
โอ้ยแม็กหลุดโค้งเชื่อกูวะตรงเนี้ยโค้งนี้แหละเดี๋ยวแม็กหลุด
หนูด้วย รอ ไม่หลุดรอหนูด้วยรอหนูด้วย
โอ้ยกลัวเริ่มแปลกๆแล้วไอ้บอส
ไม่แปลกไม่แปลกไม่แปลกขึ้นได้ขึ้นได้มึงก็แค่อย่ารีบเท่านั้นแหละเฮ้ยใครตามหลังกูมาเร็วด้วยโอ้ย
นี่ไงเสียงระเบิด
ใครตามหลังกูมาอย่าขับเร็วเดี๋ยวชนรถกูแตกอย่านะแล้วกูต้องเร่งฝีตีนกูขึ้นอีกเนี่ย
เฮ้ยไอ้นั่น
ยัง
ยังของมึงเป็นไงบ้างยังอยู่นะของยังอยู่นะโอเคโอเคกูกำลังตามไปเฮ้ยรอก่อนรอก่อนรอก่อนหยุดก่อนหยุดก่อนขอไปพร้อมกันได้ไหมอยากมีเพื่อนไปด้วย
พร้อมกันเหี้ยเดี๋ยวกูได้เริ่มใหม่
ขอมีเพื่อนไปด้วยดิเฮ้ยกูเร็วเกินกูเร็วเกินกูเร็วโอ้โหโอ้โหดีนะกูยังอยู่ในกรอบนะ
รีบมารีบมาเร็ว เกือบหลุด
เฮ้ยทำไมรถกูมันสั่นไปเจ้าเข้าแกเป็นที่อะไรเนี่ย เฮ้ย อ่ะ กูกำลังขึ้นไปกูกำลังขึ้นไปกูกำลังขึ้นไป
ก่อนว่ากูเบรกทันปะ
เฮ้ยไอ้รถใครแม่งแตกข้างล่างวะเอากูแอปเอาใครแอดมาเอา
ทัน ทันแล้วตอนนี้ตรงไหนเนี่ย
กูเบรกร้อยแล้วกู
กูรับให้เอา
เฮ้ย
เบรก
เฮ้ยอันนี้กูเร่งไปวะเนี่ย อย่านะอย่าหลุดขอบอย่า กูเบรกสุดฤทธิ์แล้ว
สปีดลิมิต10
อุ้ย speed drift speed drift
โอ้ยดีนะกู เบรกทันเลยนะ
speed drift เฮ้ยโอ้ยโอ้แม่งมีรถ
เฮ้ยตำรวจนะ
ตำรวจด้วยเพื่อนระวังนะ
ตำรวจแม่งยึกยักยึกยักอยู่
มือ
ตำรวจเขาอยากคุยเนี่ย
ไปเร็วกูแพ้
ตำรวจอยากคุยนะอุ้ยไอ้เหี้ยใครยิงกูอุ้ยไอ้เหี้ยตำรวจยิงกูตำรวจยิงกู
ทำเร็วเกิน
ตำรวจยิงกู
ไอ้ไหนลองรีบแล้วเอ้ย
เบรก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 โอ้ยแม่งยิงกูไม่อยู่เลยยัดเก้น
รถหนีตำรวจปล้นแล้ว เฮ้ย
ไอ้สัตว์โอ้โห
เฮ้ยบอสกู
โอ้ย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 อย่าล่วงอย่าล่วง กูเบรกจะไม่รู้จะเบรก
เฮ้ยบอสไอ้บอส
ไอ้บอส
จะชนตูดอยู่แล้ว รอกูด้วยรอกูด้วย โอ้ย
โอ้ย
โอ้ ย
โอ้ยโอ้ย
เรื่องเหี้ยเนี่ยโอ้โห
เดี๋ยวกูรอดูด้วยขอขับ
โอ้
ตาม
ยตกราง
ขับตอนนี้ขับมาไอ้การขับมา
กูเห็นมึงล่วงไปแล้ว ตรงนั้นน่าจะขับเร็วได้กูว่ารถมันมีไม่กี่ประเภทหรอกมั้ง อุ้ยเดี๋ยวรางนี้เดี๋ยวกูไปได้
ตามให้
โอ้โห
อ้าว
ดีนะกูยังอยู่
ไปเลยกูตามให้
ไม่เสร็จเลย
เดี๋ยวเฮ้ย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 เดี๋ยวกูถอยหลังก่อนกูถอยหลังก่อน ไอ้เหี้ยรถตกรางไอ้สัตว์
เออ
โอ้โหเกือบแล้วชิคเก้นกูเกือบแล้วกูเกือบแล้วใครได้สามล้านหน่อยน้องคุกน้องคุกน้องคุกช่วยพี่ด้วยเอ้ยดีคนนี้พึ่งได้ตลอดเอ้ยไอ้ยัง อ๋อเอาอันนี้คือสับรางยังถูกกันนะถูกกันนะไปถูกกันนะ
มีขับทางนี่เหรอ
โอเค มึงอย่าระวังแล้วกันอุ้ยมันมีแบบ รถวิ่งด้วยนะต้องระวังด้วยนะพวกมึงอะรถแบบมันวิ่งแบบจะชนมึงอยู่อะ เฮ้ยเอามาทันเฮ้ยเบรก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 โอ้ยกูเบรกทันได้ไงวะไปแล้วกูซิ่งแล้วตรงนี้น่าจะขึ้นได้นะ เอามีคนบอกให้รับหน่อยอ่ะได้โอ้โหไอ้ขี้หมากันเต็มเลย <laughs> จากไหนวะเนี่ยเอารับก่อนรับก่อน อ่ะเต็มเลย เอ้ยเอ้าทำไมรถกูเป็นสภาพเนี่ย <laughs> กูขับของกูอยู่ดีๆอะไรเนี่ยทำไมรถกูเป็นเงี้ย ใครกดสตีนไอ้สัตว์ ไอ้เอากูล่วง
ทำไมกูตกรางอ่ะไอ้บอสกูไปด้วย
เอามามา
เดี๋ยวเราไปด้วย
เอามามาด้วยกันมาด้วยกันนะไม่ต้องเอามึงขับเลยมึงขับเลยไอ้ไหนมา
คืออะไรเนี่ย โอเคโอเคให้ pro player ขับนะ
กู
เดี๋ยวกูจุดให้กูจุดให้กูจุดให้ไอ้ก่อนขึ้นเลย
เร็วเร็วรีบขึ้นรีบขึ้นรีบขึ้น
ไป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 ไอ้ก่อนไอ้ก่อนนั่ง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 
เอานั่งเลย
ไอ้นั่งแล้วนั่งแล้ว
ไอ้เอา มันยากอะไรวะเอาดิคันนี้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 
ไอ้บอส ไป
ยังไม่อันนี้
ไปรถครอบครัวไปรถครอบครัว
ไหนรถครอบครัวนะนี่ไงครอบครัวนี่ไงรถครอบครัวอยู่นี่รถครอบครัวอยู่นี่
ไปรถ นี่ นี่นี่นี่ นี่นี่
อ๋ออันนู้นใหญ่กว่าอันนี้ใหญ่กว่าไอ้ไหนเป็นหัวเลยไอ้ไหนเป็นหัวไอ้ไหนเป็นหัว
โอ้โห เหนื่อยเลย
เดี๋ยวกูตามรถก่อนไอ้ก่อนนั่งไหนนั่งไหนกูนั่งตรงกลางเอาใครอยากขึ้นไหมใครอยากขึ้นมามาน้องคุกมาด้วยมา
นั่งหลังนั่งหลัง
เอา
ไม้หมดเลย ไม้หมดเลย
เอารถเอาคันนั้นออกให้หน่อยเดี๋ยวเปล่ากูรู้สึกกูคันนั้นอะ
คันไหน อ๋
อ๋อนะให้กูไปกูจัดมาให้
อเห็นแล้วคันข้างหน้า อ๋อมันขับต่อได้นี่ไอ้กอนมึงขับให้ลุงไปเลยก็ได้นะ
ได้แต่ว่า
มึงมานั่งรถคันเดียวก็ดี
ไอ้อะไร ไอ้
โอเค
ไอ้บอสแต่ว่า
เอาจริงอ่ะ
ไอ้ไหนขับเลยก็ได้ขับเลยก็ได้
ตอนเนี้ย มึงจุดรถให้กูก่อนมึงจุดรถให้กู
โอเคโอเคอ่ะ
ไอ้กูลองกูว่า เอาไหม
เอาไอ้ก่อนล่วงแล้ว ไอ้ก่อนหลุดไอ้ก่อนหลุดโค้งเฮ้ยเฮ้ยว่าคันนี้มันเร็วอยู่นะมึงว่ามันเร็ววะ
ประเด็นเลย
ไอ้ก่อนแล้วเป็นไรมึงจะข่มหัวกูเหรอ
เออ
ทำไมมึงนั่งท่านั้นวะ
เฮ้ยกูว่านั่งท่าปกติอ่ะ
เอาเหรอโอเคไอ้ไหนเร็วไปเปล่าไหน
มึงย้ายไปนั่งไหนไหม นี่เขารู้สเต็ป
ไม่มันรถใหญ่มันคุมง่ายกว่า
อ๋อรถใหญ่คงง่ายกว่าโอเคโอเคเชื่อแล้วเชื่อแล้วโอเคไป พร้อมแล้วพร้อมแล้ว
แม่งไม่ใช่อันนี้ตัว
อุ้ย
speed
มีปืนด้วยเหรอ
เฮ้ยไอ้เหี้ย
เมื่อกี้มึงยิง
ไม่
ใครยิง
ปืนเหรอ
กูไม่ได้ยิงอุ้ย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 
ไฟมันลุก
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
โอ้
เฮ้ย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 
แม่งเป็นหนอนเลยที่
รถใหญ่เอ้ยแล้วทำไมตัวกูลอยขึ้นมากูเป็นอะไรเนี่ย
มันเกิดซ้อนกัน
ไอ้กอนดูกู
เห็นแล้วเห็นแล้วมันเกิดซ้อนกัน
นี่มากูพร้อมแล้ว6คน
ได้เลย
มาครับทุกคน
ใค
รถไฟนรกรถไฟนรก
รไม่ทันวิ่งตามรถไฟกูมาแล้วกันนะใครไม่ทันวิ่งตามรถไฟกูมา
มีคัน
ไปไปไปเลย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 
ไปนะครับผมทุกคน
กูดีแล้วกูดีแล้วกูดีแล้ว
เฮ้ยแล้วใครมายิงอะไรเนี่ย
กูไม่รู้มัน
เฮ้ยกูว่าโค้งนั้นมันเอ้ยใครมันโยกเยกวะ
กูไม่รู้
ไอ้คนที่ไม่นั่งอ่ะ มึงมาจากไหนเนี่ย
ไอ้ไหนเร็วเร็ว
ไอ้คนที่ไม่ได้นั่งมาจากไหนเนี่ย
เร็ว กูรีบแล้วเอ้ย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 ใครทำรถไฟตกเย็ด
โอ๊ย ไอ้คนไม่นั่งเนี่ยคนไม่นั่ง
รถไฟแม่งเลยเทไปหมดแล้วเนี่ยตอนนี้เป็นเวลาแบบเที่ยงคืน39 นาทีแล้วครับผมนะเอ้ยเอ้ยโอ้โหกูลืมดูโอ้โหแค่จะชนอยู่แล้ว
ไอ้บอสมึงโดนแล้วไอ้บอสมึงโดน โอ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วย
ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนครึ่งแล้วนะผมนะใครง่วงนอนนอนได้เลยนะตอนนี้ดึกแล้วนะ แม่ตีนะกูตีด้วย <laughs> ช่วยกันตีเลยอ๋อมา พี่นายไปไหนแล้ว
ไปแล้วเสียงหลงเลย
แตกแล้วเหรอ แตกแตกอะไรกูพากูจะน้องกูขอโทษน้องก็ <laughs> น้องพี่ขอโทษไปเลยไปเลยไปเลยด่วนด่วนด่วนไปไอ้ไหนไป
จริงอยู่จริงอยู่
สิ่งเต็มที่นะเต็มโอ้โหไอ้เหี้ยข้างหน้าเนี่ยอะไรเนี่ย
เออโอ้โหแล้วข้างล่างเป็น
ใครมาสร้างประติมากรรมอะไรวะเนี่ย
เดี๋ยวเบรก กูเบรกก่อนเลย
เบรกเบรกเบรกแป๊บนึงเบรกแป๊บนึงเบรกแป๊บนึง
เออรถไหลทำไมรถข้างล่างรถมันไหลเนี่ย
เฮ้ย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 โอ้โหมีรถระเบิดด้วยมีรถระเบิดด้วย โอ้ยไอ้เหี้ยใครโอ้ใจกูอยู่ตะตุ่มเลยสัตว์ใครทำอะไรวะ
อ๋อ ระเบิด แค่มันยิงระเบิดเนี่ย
ใจกูอยู่ตะตุ่มเลยใครมาเล่นพิเรนอะไรวะเนี่ย
ไอ้บอสมึงโดนแล้ว
โดนอะไร
กูใช้ Robux เข้าสู้นะ
Roblox อะไรไม่ no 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 กูไปตามทางของกูแล้วมึงทำอะไรไม่ได้หรอกนะเอ้ยเบรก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 โอ้ย
มึงดู
กูก็ไม่อ่านแชทอยู่
มึงโดนแล้ว
กูกำลังก้มไปอ่านแชทเลย ใกล้แล้วใกล้ถึงแล้วใกล้ถึงแล้ว
เอ้ยผมมีนะมึงเตรียมตัวโดนรถมึงเลยไอ้บอส
นี่
<chuckles> ปืน
ทำอะไรอย่าเด็กเติมเหรอ
ไอ้บอสล้อมึงไปไหนอะไอ้บอส
เด็กเติมของเหรอเด็กมีปืนเหรออย่านะอย่ายิงรถกูนะ ห้ามนะ
ไอ้บอสแล้วล้อมึงไปไหนวะ
ห้ามเลยนะ โอ้ยโอ้ยเอา
เฮ้ยไปไหน
อะไร
เฮ้ยเฮ้ยไปเร็วไปเร็ว
ไม่รู้ไปเลยไปเลยขับไปเลยขับไปเลยอย่ายิงรถกูอย่ายิงรถกูเป็นพวกกันดิวะ เป็นเพื่อนกันดิโอเคไปไปดีแล้วกูนี่แหละเหมาะกับเป็นคนนั่งที่สุดแล้วมา
ระวัง speed limit speed เลย speed ไปเลย
speed ดิ
ลอง speed ไปเลย speed ไปเลย
น้องน้อง speed ดิลอง speed ของคันไอ้ไหนดิไม่ใช่คันนี้นะอย่านะคันที่กู
อย่าอย่าใจเย็นใจเย็นใจ
อย่าคันที่กูนั่งนะหมายถึงคันไอ้ไหนนะ speed ไปเลยเร่งไปเลยสุดตัวเอาไปเลย
โอเคโอเคโอเคทัน
แต่คันเนี้ยไอ้ตรงนี้น่าจะต้องหนีรถตำรวจ โอเคข้างหน้าระวังนะมันมีทางโค้งนะอย่าชนนะอย่าชนนะระเบิดนะตูมเลยนะเป็นโกโก้คันนะเป็นโกโก้คันนะอุ้ยไอ้รอได้ไงวะ เป็นโกโก้คันนะเฮ้ยเบรกหน่อยเบรกหน่อยเบรกเบรกเบรก
โอ้ยชน
เบรก
ชน
เบรก กูอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยกูรอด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 กูไปแล้วกูไปแล้วกูย้ายรถกูย้ายรถแล้วกูย้ายรถแล้ว กูย้ายรถแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
คุกคันในคุกขึ้นได้3คนนะ
โอ้ยเออ กูมาแล้วกูมาแล้วรอด้วยรอด้วยไอ้คันข้างบนอะไอ้คันข้างบนรอกูด้วยไอ้คันข้างบนรอกูด้วยมารอด้วยรอด้วย
ปวดหัวเลยว่ะ
ไอ้เหี้ยรถเหี้ยอะไรชนกูโอ้ยเกือบไอ้สัตว์ อึ๊บ
เอ้า
เสร็จเรียบร้อยไปเลย
แล้วมึงมาได้ไงอะ แล้วฟังชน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 
โอ้ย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 เอาไอ้ระเบิดอีก กูนึกว่ากูจะรอดแล้ว
ไอ้เหี้ย
เออได้แหละค่อยๆ
เออ
รถมันเกือบจะตกรางกันนะรอบนี้ล้มคือไปนะกูหลายรอบแล้วรอบนี้ของจริงนะไอ้สัตว์รอบนี้ของจริงนะ
เออ เออ
รอบนี้ล้มของจริงกูไปนะ กูระเลยนะ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูลมกู
เฮ้ย รถมึงไม่เอี้ยวอะไอ้สัตว์
กูออกแล้วไอ้สัส
มึงไม่เอี้ยวตัววะ โอ้โห
กูออกแล้ว